สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเปิดขนมญี่ปุ่น ไม่รู้ว่าเป็นของเล่นหรือขนมนะ คือมันเป็นไข่จิ๋วค่ะ อันนี้ก็ได้มาจากร้าน Made in Japan เมกาบางนานะคะ พี่ออยส่งมาให้เรารีวิวนะ ตัวนี้ แล้วเดี๋ยวแม่จะมีแจก อันนี้อ่ะให้เห็นแบบๆก่อน เดี๋ยวท้ายคลิปมาเจอกันว่าแจกอะไร เดี๋ยวเรามาเปิดนี้กันก่อน แม่ก็สงสัยว่ามันคืออะไรนะ โอ้ด้านหลังมันก็จะประมาณนี้นะ แกะเลยไหมคะ น่ารักเนาะ ดูหน้ามันจะน่ารักนะ มีกลิ่นช็อกโกแลตลอยออกมา
กินได้
ว้า ว
กินได้ไหม
น่ากินได้นะ กินได้สิ
อร่อยไหม
อร่อยไหมแม่ไม่รู้อะค่ะ พื้นหลังน่ารักเชียว มีอะไรมั่ง สติ๊กเกอร์ น่ารักจังเลย เอาเฌอแตมแกะแล้วเหรอ แม่ยังไม่ได้ เอาขึ้นมาให้ดูกันสิว่ามี มีห้าสีนะ เอาวาง มีห้าสีค่ะ ของเฌอแตมสีฟ้า
ของจะได้ชิ้นนี้
เฌอแตมเฌอแตมโชว์สีให้พี่ดูหน่อย ให้พี่ดูหน่อย นี่ น่ารักเชียวอ่ะไป แม่แกะอันนึงนะ นะ
กิน
แม่แกะสีเหลืองนะ
เนี่ย
นั่นสิ เอาอันนี้มาใส่ตรงนี้ด้วยกัน
กินได้ไหม
เดี๋ยวสิ แม่เอาออกให้ก่อน
ทำไมกิน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเข้าปากนะ เดี๋ยวจะดูข้างในก่อนสิว่ามีอะไรอ่ะ กินเข้าไปเป็นของเล่นทำไงอ่ะ ไหนมาแม่แกะให้ โอ้ เฌอแตมเดี๋ยวแม่ ข้างในน่ารักเชียว เดี๋ยวจี้ อ๋อ ข้างในเป็นน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวนะ แม่ตัดแต่งให้สวยงามก่อนแป๊บหนึ่งนะ จะตามไปไหนนะ กินเข้าไปยังอ่ะ กินเข้าไปแล้ว ข้างใน ข้างในเป็น เห็นไหม เป็นน้ำตาล ถ้าดูรูปจากในนี้เหมือนข้างในบางอันก็จะเป็นดาวนะ เป็นกลมๆ เป็นหัวใจ เป็นน้ำตาลรูปต่างๆแหละ เฌอแตมกินไปแล้วหนึ่งอัน แม่ก็ไม่รู้ว่ากินอะไรเข้าไป แม่กินนะอันนี้นะ โอเคนะ อืม อร่อยอ่ะ อร่อยใช่ไหมเฌอแตม แม่แกะให้ดูก่อนอันอื่นว่าข้างในมีอะไรเนี่ย ไม่เห็นแล้วเนี่ย มีอะไรอยู่ข้างใน อืม อืม อร่อยอ่ะ
เป๊ะ
เธอแต่อย่าเพิ่งกินสิลูก ดูข้างในกันก่อน ข้างใน อันเมื่อกี้เป็นรูป แกะให้ น่ารักอ่ะ แน่ ในนี้มี เอ็ม แอนด์ เอ็ม อืม เก๋ไก่เนาะ อยากดูอ่ะ เธอตามให้แม่ดูอีกสิ มี เอ็ม แอนด์ เอ็ม กับ กับเกล็ดน้ำตาลกลมๆค่ะ นี่ไง กับเกล็ดน้ำตาลกลมๆสีๆ เห็นไหมอ่ะ เห็นตัวเองไหมนี่ แล้วอีกอันอีกสองอันนั้นที่เฌอแตมถือนะ มันก็จะเป็นรูปดาวหัวใจ เนาะ อันนี้ก็เป็นไข่ช็อกโกแลตค่ะ ขนมของกินกินทั้งอันเลย ได้ยินไหมเขย่าแล้วจะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่ข้างใน อุ้ย ข้างในก็คือมีเกล็ดน้ำตาลใช่ไหม เป็น เป็นน้ำตาล มาแม่แกะให้ดูข้างใน น้ำตาลรูปต่างๆนะ ดาวมั่งหัวใจ อันนี้หัวใจ อุ้ย อันนี้ก็จะเป็นหัวใจ ซึ่ง <laughs> ถ้าเราไม่ดูกินเข้าไปเลย อุ๊ย กินพร้อมช็อกโกแลตไปเลยก็อร่อยดีค่ะ อร่อยเลยล่ะ อ่ะ มาถึงของแจกกันแล้ว ของเล่นกินได้ค่ะ อันนี้ก็จาก Made in Japan นะ ร้านพี่ออย ที่แมกกาบางนาค่ะ ให้มา ตัวนี้แม่ไม่เคยทำเหมือนกัน แต่ดู ดูแล้วก็ไม่ยากค่ะ ทำแล้วก็ส่งรูปมาให้แม่ดูมั่งนะ คำถามค่ะ ง่ายๆเลยนะ ถามว่า อันนี้ให้ไปตอบที่ Facebook แม่ปูเป้นะคะ ถามว่าแม่เคยสอนปั้นมาการองนะ อยู่วิดีโอนึง ในวิดีโออาจจะมีตุ๊กตามิกกี้เมาส์ด้วย
อัน ห้อง
จ้ะ ไหน จะถามว่าตุ๊- ตุ๊กตามิกกี้เมาส์ยืนอยู่บนมาการองสีอะไรค่ะ รีบไปตอบกันเลยนะคะ ตอบได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงหกโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่จะสุ่มจับหาผู้โชคดี
เยอะก่อนเยอะ
ได้รับซองนี้ไปค่ะ
เยอะ
แล้วพรุ่งนี้มาดูกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับอันนี้ไป แล้วแม่กับเฌอแตมจะมีอะไรมารีวิวให้ดูกันอีก วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ได้ได้เลย
No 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 บ๊ายบาย
นะคะช่วยแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะ